สวัสดีครับ ผมเอกจากช่อง YouTube eaksamwa ถ้าไม่เป็นการรบกวนกันเกินไป รบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปต่างๆ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ผมจะแนะนำวิธีการย้ายตัวเว็บเพจที่เราเปิดไว้เยอะๆแบบนี้ จากคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไปยังคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่ง แบบง่ายๆ แบบด่วนๆนะครับ ตามตัวอย่างผมจะทำให้ดู สอง เว็บเบราว์เซอร์ ก็คือ Microsoft Edge กับ Google Chrome นะครับ Google Chrome ผมก็เปิดไว้ สี่ห้า เว็บไซต์นะครับ ส่วน Microsoft Edge นี่ก็เปิดไว้เยอะทีเดียวนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะย้ายตัวที่เราเปิดไว้เนี่ยทั้งหมดทีเดียวไปไว้ที่คอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่ง จะมีวิธีการทำอย่างไรมาดูกันนะครับ มาเริ่มที่ตัว Microsoft Edge ให้เราคลิกที่จุดๆๆตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่คำว่า Favorite หลังจากนั้นให้คลิกตรงจุดๆๆข้างบนอีกครั้งหนึ่ง มันจะโชว์คำว่า More Option นะครับ คลิก เสร็จแล้วก็เลือก Add Open Page to Favorite ก็คือเราต้องการที่จะเพิ่มตัวเว็บเพจที่เราเปิดไว้ทั้งหมดไปที่ Favorite โปรแกรมจะให้เราสร้างชื่อขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันจะจัดการเป็นกลุ่มนะครับ ผมก็เอาเป็น test ed dge test แล้วก็ Edge ก็คือ test เกี่ยวกับ Microsoft Edge นั่นเองนะครับ คลิกลูกศรชี้ลง มันก็จะโชว์ตัวเว็บเพจต่างๆ ที่เราเปิดไว้อยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราคลิกที่จุดๆๆตรง More Option อีกครั้งหนึ่ง คลิกที่คำว่า Export Favorite แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ไว้นะครับ ในที่นี้โปรแกรมก็จะตั้งชื่อให้เราอัตโนมัติ เราจะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่ออื่นก็ได้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น test เหมือนเดิม test แล้วก็ edge นะครับ กด Save ผมจะทำทั้ง Microsoft Edge แล้วก็ Google Chrome ไปพร้อมกันทีเดียวนะครับ ก็มาเปิดที่ Google Chrome คลิกตรงจุดๆๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็คลิกที่คำว่า Bookmark คลิกที่คำว่า Bookmark All Tab ก็คือจะเป็นการ Bookmark แท็บทั้งหมดที่เปิดไว้ณตอนนี้นะครับ คลิก โปรแกรมก็จะให้เราสร้างตัวโฟลเดอร์ของ Bookmark ไว้เหมือนกันนะครับ ก็ Test Chrome คลิก หลังจากนั้นให้เราคลิกที่ตรงจุดจุดจุดเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง เลือก Bookmark เลือก Bookmark Manager คลิกตรงจุดจุดจุดตัวล่างนะครับ ตรง Organize เสร็จแล้วคลิกที่คำว่า Export Bookmark เราก็สร้างไฟล์ไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็เลือกไปที่ Drive D เหมือนเดิม ตัวนี้ผมก็จะเลือกเป็น Test แล้วก็ Chrome หลังจากนั้นก็เราก็จะได้ไฟล์สองไฟล์นะครับ ก็คือตัว Bookmark ของ Chrome กับ Bookmark ของ Edge ให้เรา Copy ไฟล์นี้ไปไว้ที่คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ ที่เราต้องการจะให้มันรันตัวเว็บเพจทั้งหมดที่เราเปิดไว้นะครับ ผมใช้วิธีคัดละกันนะครับ คัดไปเลย แล้วก็ไปไว้ที่คอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่ง ตอนนี้ผมก็อยู่ที่คอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งที่ต้องการจะเอาตัวหน้าจอเว็บเพจที่เปิดไว้ทั้งหมดมาเปิดที่คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ก็ไปเอาไฟล์ favorite หรือว่าไฟล์ bookmark ทั้งหมดมานะครับ มาไว้ที่ไดรฟ์ D ก่อนละกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็เปิด of Edge คลิกจุดจุดจุดที่มุมบนด้านขวา เลือก Favorite แล้วก็จุดจุดจุดตรง More Option คลิก Import Favorite แล้วก็คลิกที่คำว่า Import คลิกตัวไหนก็ได้นะครับ สามตัวนี้ เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทีหลังนะครับอลองคลิกดูนะครับ เนี่ยมันก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน หลังจากนั้นให้เลือกที่ Favorite or Bookmark เอช ที เอ็ม แอล คลิกที่ Choose File แล้วก็เลือกตัว Favorite File ที่เรา add ไว้นะครับ ตัวนี้เป็น Microsoft Edge เราก็เลือก Test Edge คลิก Open คลิก Done นะครับ หลังจากนั้นคลิกจุดๆๆเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง เลือก Favorite เราก็จะเห็นตัว Favorite Test Edge ขึ้นมานะครับ ให้คลิกขวา เสร็จแล้วคลิกที่คำว่า Open All ซึ่งก็จะเป็นการเปิดเว็บเพจที่เรา add ไว้กับคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าทั้งหมดทีเดียวพร้อมกันเลยนะครับนะอันนี้ก็คือตัว Microsoft Edge ทีนี้ถ้าเป็น Google Chrome ล่ะเปิด Google Chrome มาเสร็จแล้วก็ลองเลือกตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็คลิกที่จุดๆๆตรงมุมบนด้านขวาเหมือนกัน คลิกที่คำว่า Bookmark แล้วก็ตัวจัดการ Bookmark ตัวคอมพิวเตอร์เครื่องนี้จะเป็นภาษาไทยนะครับ ก็แตกต่างจากคอมพิวเตอร์เครื่องเก่านิดนึง หลังจากนั้นคลิกตรงจุดๆๆตรงนี้นะครับ ตรงจัดการระบบ เลือกนำเข้า Bookmark แล้วก็ browse ไปที่ไฟล์ที่เราเก็บไว้อยู่ที่ ไดรฟ์ D Test Chrome คลิก Open หลังจากนั้นให้คลิกจุดๆๆข้างหลังคำว่า Test Chrome นะครับ คลิก เสร็จแล้วคลิกที่คำว่าเปิดทั้งหมด หรือว่า Open All นั่นเองนะครับ รอสักครู่ตัวเว็บเพจต่างๆ ที่เราเคยเปิดไว้ด้วย Google Chrome ในคอมพิวเตอร์เครื่องเก่า ก็จะถูกเปิดที่คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่เครื่องนี้อัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆในการย้ายหน้าจอเว็บเพจที่เราเปิดไว้กับคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไปยังคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งแบบด่วนๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ